รักษาสิวมานานไม่หายสักที มีอาหารอะไรบ้างนะ ที่คุณหมอไม่อยากให้คนเป็นสิวกิน ทั้งฉีด ทั้งกิน ทั้งเลเซอร์ ทั้งอาหารเสริม คือหมดไปกับพวกนี้เยอะแล้วนะ แต่สิวใหม่ก็ผุดตลอดเวลา มาดูกันค่ะว่าอาหารแบบไหน ยิ่งกินสิวยิ่งเยอะ คนแรกคุณหมอแอบบี้ค่ะ คุณหมอผิวหนังนะ คุณหมอบอกไว้แบบนี้
สิ่งที่ไม่ควรกินเลยสำหรับคนที่เป็นสิวนะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์จากนมทั้งหมดนะ รวมถึงเวย์โปรตีนด้วยนะคะ แล้วก็ขนมปังขาวนะ น้ำอัดลมนะคะ แล้วก็พวกฟาสต์ฟู้ด
คุณหมออีกท่านนะคะคือคุณหมออเดลจากอังกฤษเหมือนกันค่ะ จากลอนดอนเหมือนกัน ทั้งสองท่านนะเป็นคุณหมอผิวหนังนะ
สิ่งที่คนเป็นสิวไม่ควรกินนะคะ ก็คือพวกนม นมวัวนี่แหละนะ แล้วก็พวกน้ำตาลสูงๆนะคะ ขนมปัง แล้วก็ไขมันที่เป็นไขมันอิ่มตัว แล้วก็เวย์โปรตีน
หมอบอกเลยนะว่าอย่างแรกที่กินแล้วสิวเห่อแน่นอนนั่นก็คือนมและผลิตภัณฑ์จากนมทั้งหมดค่ะ นมเนยชีสอะไรพวกนี้นะ ของโปรดทั้งนั้นเลยใช่ไหม อันนี้รวมถึงเวย์โปรตีนที่เรากินเพิ่มกล้ามกันด้วยนะ นี่มันจะมีคำหนึ่งค่ะที่สำคัญมากในการเลือกทานอาหารของเรานะ นั่นก็คือค่า glycemic index นะคะ ค่านี้ค่ะยิ่งเยอะยิ่งไม่ดีนะ เป็นค่าที่บ่งบอกว่าหลังจากกินอาหารเข้าไปแล้วค่ะ น้ำตาลในเลือดมันพุ่งสูงเร็วขนาดไหน อาหารที่ดีคืออาหารที่ค่อยๆ ปลดปล่อยพลังงานออกมาค่ะ ให้เรามีใช้ได้นานๆ แต่อาหารที่ค่า glycemic index สูงนะคะ มันก็คือทำให้น้ำตาลในเลือดสูง และทำให้สิวอักเสบมากขึ้น อาหารที่ไม่ควรกินเลยนะคะก็คือพวกเบเกอรี่มีน้ำตาลสูงๆนะ ขนมปังขาว น้ำอัดลมเพราะว่าน้ำตาลมันสูงนะ แล้วก็พวกฟาสต์ฟู้ดค่ะ ต่อไปเป็นคุณหมอเรซ่านะคะ ดรเรซ่า เป็นคุณหมอศัลยกรรมตกแต่งนะ คุณหมอบอกไว้เหมือนกันเลยค่ะ ว่าไม่ควรจะกินอาหารที่มี glycemic index สูง ถ้าใครนะที่อยากจะต่อสู้กับสิวด้วยอาหารนะ ให้ทำแบบนี้ค่ะ
Vitamin C. Now, vitamin C increases skin cell turnover. It can actually make your diet a little bit more acidic, which might actually help with acne.
สิ่งที่จะช่วยลดสิวได้อย่างดีมากๆเลยนะคะ ก็คือวิตามินซี วิตามินซีนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นในอาหารนะ หรือว่าในอาหารเสริมของเราก็ได้นะ พวกนี้มันจะช่วยเพิ่มการผลัดเซลล์ผิวให้เป็นไปอย่างปกติไม่อุดตันค่ะ
Two, vitamin A. Now, a lot of folks who have acne will use topical retinol, which is a vitamin A derivative. But by including vitamin A in your diet, you can actually reduce the appearance of acne.
อย่างที่สองที่ควรจะกินมากๆเลยก็คือวิตามิน A ค่ะ เพราะว่ามันจะช่วยลดการเกิดสิวได้ดีมากๆเลยนะ เหมือนที่เราทานั่นแหละ แต่นี่คือกินไปมันก็จะได้ผลดีมาก
So taking anti-inflammatory foods such as berries can actually help reduce and combat that inflammation.
สิ่งที่จะช่วยลดสิวได้อีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือพวกตระกูลเบอร์รี่นะ พวกนี้มันจะช่วยลดการอักเสบค่ะ anti inflammatory ได้ดีนะ ดูจบแล้วใครที่กำลังจะกดสั่งพวกฟาสต์ฟู้ดก็พักก่อนนะ กดสั่งผลไม้แทนนะคะ ช่วงนี้นะ